One, two, three, four.
สวัสดีครับ ผมมีนจากช่อง MD Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูอุปกรณ์ ที่ผมใช้ในการเลี้ยงปลาทับทิมในบ่อผ้าใบนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง เผื่อจะใช้เป็นแนวทางกับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะเลี้ยงปลาทับทิมในบ่อผ้าใบนะครับ เผื่อใครเนี่ยกำลังหาแนวทางหรือเออสงสัยว่ามันมีอะไรบ้างนะครับจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูนะครับ จากคลิปก่อนที่ผมถ่ายไปนะครับที่ ถ่ายน้ำบ่อปลาทับทิมไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ ผมจะไปดูนะครับว่าปลามันจะเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้เนี่ยมีอะไรราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานของมันเนี่ยทำยังไงบ้าง โอเค เดี๋ยวเราไปไปชมกันเลยนะครับ
โอเคครับเพื่อนๆผม นี่ผมก็มาถึงบ่อปลาแล้วนะครับ ก็ สังเกตดูนะครับ น้ำจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับ มีแบบ ปลาขึ้นมาลอยหัวอยู่ นะครับ เยอะเลยครับ ก็แสดงว่าเนี่ยในน้ำเนี่ยค่อนข้างมีของเสียเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถ่ายน้ำนะครับ แล้วก็จะแนะนำอุปกรณ์ที่ผมใช้คร่าวๆนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่แล้วก็จะหาซื้อได้จากที่ไหนนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ต้องการเลี้ยงปลาทับทิมได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการถ่ายน้ำเลยนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็เปิดวาล์วที่มากับบ่อเนี่ยครับ วาล์วปล่อยน้ำทิ้งเนี่ยครับ โอเค ผมเปิดแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมก็จะมาเปิดวาล์วจากปั๊มที่ทำระบบน้ำเวียนนะครับ จากนั้นเราก็ปิดวาล์วตัวนี้นะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันมันไหลออกได้เร็วขึ้น นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ น้ำมันก็จะออกตามท่อแล้วก็ไปลงด้านหลังโน่น นู้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้น้ำก็ลงใกล้จะหมดบ่อแล้วนะครับอ่าเรามาดูอุปกรณ์ที่ผมใช้กันนะครับ ว่าอ่ามันจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็นปั๊มออกซิเจนนะครับตัวนี้มันจะเป็นผมจำไม่ได้ว่า แปดสิบห้า วัตต์หรือหรือ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับนี่ครับ ก็ตัวนี้เนี่ยครับ ผมซื้อมาถ้าจำไม่ผิดก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สั่งซื้อจากใน Lazada นะครับ ก็อุปกรณ์หลักๆที่ผมใช้เนี่ยครับ ก็จะสามารถหาซื้อได้จากอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือเว็บออนไลน์ทั่วไปเลยครับ หรือว่าร้านที่ขายพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลี้ยงปลาอะไรพวกนี้ครับ มันก็จะมีขายเหมือนกันครับ ครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวปั๊มน้ำนะครับ ผมใช้เป็นยี่ห้อของ Sonic Pump นะครับ ก็เป็นตัว เอส พี หกศูนย์เก้า อ่า ตัวนี้จะ ปั๊มน้ำได้ประมาณ เก้าพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ผมซื้อมาพร้อมกับชุด skimmer แล้วก็ตัวสะดือเทียมนะครับ ตัวสะดือเทียมเนี่ยครับมันจะอยู่ตรงนู้นที่ที่ปลาอยู่เยอะตรงนั้นนะครับ แล้วก็ skimmer ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ พอดีผมถอดออกนะครับ ตอนสูบน้ำออก <coughs> ครับชุดนี้ก็อยู่ประมาณตัวปั๊มน่าจะพันกว่าบาทนะครับ skimmer เนี่ยผมซื้อแถวแถวบ้านนะครับ แถวภูเก็ตนี่ประมาณสี่ร้อยนะครับสองตัวก็แปดร้อย ครับผมคร่าวๆก็ที่จำเป็นต้องใช้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนพวกหัวทรายนี่นะครับ มันก็จะมากับชุดออก ชุดปั๊มออกซิเจนนะครับ ชุดนั้นนะครับเขาแถมให้ประมาณสิบหัว แล้วก็สายยางประมาณสิบห้าเมตรนะครับ ครับส่วนตัวหลักๆเลยนะครับ ก็จะเป็นตัว ผ้าใบนะครับ ผ้าใบเนี่ยผมสั่งมาขนาดสามคูณสามแล้วก็คูณหนึ่งเมตรนะครับ ราคาอยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทนะครับ สั่งจากใน Facebook เหมือนกันครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงปลานะครับ ก็รายละเอียดคร่าวๆของอุปกรณ์เนี่ย ผมคิดว่านะ น่าจะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ที่ผมทำเนี่ย คือผมไม่ได้ทำทีเดียวนะครับ ค่อยๆเก็บแล้วก็ศึกษาหาหาข้อมูลก่อนที่จะเลี้ยงนะครับ ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะเลี้ยงก็สามารถหานำเอาไปประยุกต์แล้วก็ปรับใช้เอาได้นะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมองว่าตัวปั๊มทำน้ำวนเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นก็ได้ หรืออาจจะไม่ต้องใช้ก็ได้ครับ อาจจะใช้เฉพาะตัวออกซิเจนก็เพียงพอนะครับ แต่พอดีเนี่ยผมซื้อมาแล้วเพื่อจะทำไอ้ตัวกรองน้ำเนี่ยครับ แล้วทีนี้ไม่รู้จะเอาไปไหนครับ ก็เลยทำเป็นระบบน้ำวนเลย ครับผม อุปกรณ์หลักๆมันก็มีแค่นี้ครับ ส่วนโครงเหล็กอะไรพวกนี้ครับ ผมก็ได้มาจากกระชังเก่าที่ที่ผมเคยทำไว้ที่บ่อบ่อดินนะครับ ก็เลยเอาเอามาทำ ส่วนค่าเหล็กเนี่ยครับ ถ้าซื้อใหม่ ก็ตกอยู่ประมาณ สามพัน ครับ สามพัน กว่าๆนี่แหละครับ ก็ค่าใช้จ่ายคร่าวๆเนี่ยน่าจะไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ครับผมเราก็มาดูขนาดปลากันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้แล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เปลี่ยนถ่ายน้ำแล้วก็ล้างบ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับอุปกรณ์หลักๆสำหรับบ่อบ่อปลาทับทิมของผมนะครับ ก็มีอุปกรณ์คร่าวๆก็คือปั๊มออกซิเจนนะครับ ปั๊มออกซิเจนหนึ่งตัว แล้วก็มีปั๊ม ดูดน้ำของโซนิกปั๊มนะครับหนึ่งตัว แล้วก็มี skimmer สะดือเทียมนะครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วน พวก ท่อ พี วี ซี หรือท่อน้ำต่างๆครับ เราสามารถหาซื้อได้ตามวัสดุร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็ฝากกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับ